เอ้า คือบินมาทางนี้แล้ว อะเร็วๆจ้า จ้า แม่ถ่ายนกพร้อม แม่แม่ถ่ายนกพร้อม หมาน้อย อืม อ้า โอ๊ย enjoy ขนาด อืม แล่นหุ่มเข้ามา หุ่มเข้ามา อืม แสดงว่ามันหิวแม่ว่า เออ ยืนอยู่หั้นล่ะลูก เดี๋ยวมันย่างมาหาอีหล่าเอง เออ อะโยนเลย โยนเลย อืม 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 เอา เอา มันก็ตื่นตะลูก เออ โยนให้มันอยู่หั้นล่ะ อยากแล่นไล่นกพร้อม <laughs> ความหมาย <laughs> จ้า น้อยกินจักหน่อยก่อนพะนะค่ะ <laughs> เอ้า คือจั่งซั้น <laughs> กินดีๆลูก กินดีๆ สูตรใดน้อบัดนี้น้อ หมาน้อย ม่วนหลาย Enjoy Enjoy ค่ะ <laughs> เออ นั่น นั่น โอ้ โอ้ นั่น อ้อ เห็นนกญาดกัน สนุกหลาย <laughs> หมาน้อย <laughs> เอ้า มันโยนเป็นแผ่นลงให้กันเลย ให้นกเลยค่ะ ให้มันญาดกันไหมค่ะ ญาดแล้วเห็นมันญาดกันมันก็หัวเราะสม่วนหลาย หมา อืม อืม เอา เอาใส่ปากเจ้าของ <laughs> หมาน้อย อืม